ไปดูเรื่องร้องเรียนนะครับที่เกิดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ตโดยเฉพาะกับกลุ่มรถรับส่งเถื่อนนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตรับหนังสือร้องเรียนจากกลุ่มผู้ประกอบการรถป้ายเหลืองรถป้ายเขียวและรถตุ๊กๆที่ได้รับความเดือดร้อนกรณีมีการนำรถผิดกฎหมายรับส่งนักท่องเที่ยวครับ นายโสภณสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยนายศรัทธาทองคำรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตและหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องได้รับหนังสือร้องเรียนจากกลุ่มผู้ประกอบการรถป้ายเหลืองรถป้ายเขียวและรถตุ๊กๆนะครับภายใต้การนำของนายธินกรจอมเมืองนายกสมาคมผู้ประกอบการรถรับจ้างจังหวัดภูเก็ตและนายสุไลมานแก้วงามดีรวมตัวนำรถประเภทต่างๆกว่า 3,500 คันมาจอดบริเวณศาลากลางและก็ถนนด้านหน้าเพื่อเรียกร้องขอความเป็นธรรมในการประกอบอาชีพหลังประสบปัญหามีการนำรถผิดกฎหมายวิ่งรับส่งผู้โดยสารเช่นรย.18 รถป้ายดำรวมถึงกรณีที่มีชาวต่างชาติมาขับรถรับส่งนักท่องเที่ยวโดยอ้างว่าเป็นเพื่อนหรือว่าครอบครัวครับ
ที่ผ่านมาได้มีการร้องเรียนมาโดยตลอดแต่ไม่ได้รับการแก้ไขขณะเดียวกันยังมีการนำแผ่นป้ายข้อความนะคะระบุว่าแท็กซี่ภูเก็ตเราไม่เอารย.18 เพราะเป็นปัญหาขัดแย้งไม่เป็นทาสนายทุนไม่เอารถแอปเอาความเท่าเทียมนะคะเอาความเป็นธรรมท่ามกลางการดูแลความเรียบร้อยของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจส่วนข้อเรียกร้องของทางกลุ่มผู้เดือดร้อนนะคะก็ระบุว่าขอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตได้มีการออกประกาศคำสั่งให้มีการกวาดล้างปราบปรามรถป้ายดำผิดกฎหมายเนื่องจากเป็นอำนาจที่ผู้ว่าสามารถดำเนินการได้ทันทีพร้อมเรียกร้องให้มีการชะลอการจดทะเบียนรถรย.18
ครับ
ตั้งแต่วันที่ 21 ธันวาคม 2566 เป็นต้นไปและขอให้มีการกำหนดสีหรือสัญลักษณ์ที่ชัดเจนของรถรย.18 ที่มีการจดทะเบียนอย่างถูกต้องค่ะ
หลังจากนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของภาคส่วนราชการที่ต้องมีการประสานพูดคุยกันว่าจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ต่อไปยังไงนะครับ
ค่ะ